ประกันสังคมเอาเงินไปลงทุนกับ เอกชนผิดไหมครับไม่ผิดนะครับแต่ต้องดูว่า นะเป็นการลงทุนแบบ ในบริษัทพรรคพวกตัวเองหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นลักษณะไม่โปร่งใสเนี่ยก็มีความผิดเพราะเงินพวกนี้มันเงินของใครฮะ เงินของนายจ้างลูกจ้าง เงินสมทบประกันตนนะเอาไปลงทุน เนี่ยกรณีศรีพันวาเนี่ยสังคมเริ่มตั้งคำถามแล้วหลังจากเจ้าของศรีพันวาออกมา วิพากษ์วิจารณ์นักเรียน เนี่ยที่ประท้วงที่ปักหมุดต่างๆเนี่ย สังคมเริ่มขุดกันแล้วครับว่า หนึ่งศรีพันวา นะครับ ทำไมไป มีโฉนดมีอะไรอยู่บนเกาะ ภูเก็ตได้อย่างไรไปออกโฉนดได้อย่างไรอันนี้คำถามแรก คำถามต่อมาทำไมประกันสังคมไปถือหุ้นใหญ่ลงทุนตั้ง500 ล้าน นะครับอยู่ในศรีพันวารีสอร์ท นะมีความเสี่ยงไหมกำไรไหมขาดทุนไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมกำลังตามมานะครับ ว่าศรีพันวากับ สำนักงานประกันสังคมมันอะไรยังไงเพราะเงินพวกนี้เป็นเงินของนายจ้างลูกจ้างเงินสมทบ เอาไปลงทุนแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเงินประกันสังคมมีเป็นล้านล้าน เงินแค่500 ล้านนี่จิ๊บจ้อยมากแล้วก็บอกว่าได้กำไรมาแล้ว200 ล้านจริงหรือเท็จนะเขาบอกว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์คงตรวจสอบไม่ยากครับ ลองไปดูนะบางคนก็บอกลงทุนแล้วขาดทุนบาง รัฐมนตรีก็บอกว่ากำไรซึ่งผมไม่กล้ายืนยันข้อเท็จจริง นะในเมื่อออกมาวิพากษ์วิจารณ์แกนนำผู้ประท้วงปุ๊บก็โดนขุดแน่นอนครับ อันดับแรกเลยนะครับไปออกโฉนด นะบนเกาะได้อย่างไร นะทำไมคนอื่นๆออกโฉนดไม่ได้โดนเพิกถอนโฉนดหมด นะก็ไปที่รัฐมนตรีวราวุธวันนี้ท่านพูดดีนะท่านบอกว่าไง ท่านบอกว่านะ นะรัฐมนตรีวราวุธนะครับ นะครับท่านบอกว่าไงครับท่านบอกว่าอย่าใช้ผมเป็นเครื่องมือถ้าอยากตรวจสอบก็ร้องมาไม่ต้องห่วงครับร้องเลยครับ ฝากศรีสุวรรณจรรยาไปร้องหน่อยเห็นร้องหลายคดีแล้วร้องศรีพันวานะลองไปให้ตรวจสอบสิ ว่าโฉนดที่ดินออกโดยชอบด้วยกฎหมายไหมเพราะโฉนดที่ดินถ้าออกไม่ชอบมันก็เป็นไง เพิกถอนได้ จังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าต้องตรวจสอบดูนะเพราะว่านะคนก็สนใจ นะว่าคนนี้ทำไมกล้าวิพากษ์วิจารณ์แกนนำผู้ประท้วง แบบแรงเลย นะแล้วก็ด่าเป็นภาษาฝรั่งพูดง่าย ทำไมเขาคนนี้จึงกล้านะบางคนก็เรียกว่าไฮโซหมื่นล้านบ้างซึ่งผมไม่ค่อยชอบคำว่าไฮโซเลยฟังแล้วเหมือนมัน มันเหลื่อมล้ำอ่ะโอ้โหเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วดูเป็นเศรษฐีดูเป็นคนรวย เรียกไฮโซอะไรเงี้ยไฮโซแชมป์ไฮโซอะไรต่ออะไรฟังแล้วผมไม่ค่อยชอบมันเหมือนแบบคนละฐานะ คนละชนชั้นนะเรียกไฮโซ นะไฮโซปลาวาฬอะไรเงี้ยนะก็เรียก นายปลาวาฬกับนายปลาวาฬเลย นะก็ว่าไปก็ดูกันต่อไปนะครับว่าการออกโฉนดเนี่ยชอบไหมก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อไป ฝากศรีสุวรรณจรรยาด้วยไปตรวจสอบหน่อย นะครับแล้วก็ฝากกระทรวงต่างๆนะครับที่มีหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติดูที่ว่าการออกโฉนดต่างๆลุกล้ำป่าลุกล้ำเขตอุทยานอะไรยังไงไหมซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ใครอยากจะตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่มีปัญหา ใครอยากจะแบนศรีพันวาศรีพันวาก็บอกไม่มีปัญหา นะครับเพราะคนที่ ด่าศรีพันวาหรือคนที่แบนพวกนี้ไม่ใช่ลูกค้าเขาลูกค้าเขามันต้องระดับเศรษฐี ไม่ระดับประเทศก็ต้องระดับโลก นะก็ว่ากันไป นะก็พูดง่ายๆเขาก็ไม่แคร์แล้วใครจะแบนหรือไม่แบนอะไรต่างๆเขาไม่แคร์ก็ว่ากันไป นะครับนะก็มองว่าเศรษฐีก็ไปพักคืนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่พี่น้องคิดอย่างไรล่ะครับ นะครับ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> นะครับก็ว่ากันไปนะครับ แต่คราวนี้เศรษฐีต่างประเทศเนี่ยนะครับ นะถ้าเขารู้ว่าการออกโฉนดเนี่ยนะมันมีปัญหาเนี่ยผมก็ว่าเขาก็อาจจะทบทวนในการมาพักเหมือนกันนะ แต่คราวนี้ต้องดูว่าให้ความเป็นธรรมกับศรีพันวาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างยังไงบนเกาะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วกับประกันสังคมเอาเงินไปลงทุนเนี่ยมั่นใจนะครับว่าที่นี่ได้กำไรนะผมก็ไม่รู้ได้กำไรหรือเปล่านะ ก็ตรวจสอบไม่ยากในตลาดหลักทรัพย์ นะว่ากำไรหรือขาดทุนไปดูนะผมเชื่อละ ฝ่ายผู้ประท้วงเนี่ยเขาก็คงจะมีวิธีการไปตรวจสอบเดี๋ยวก็รู้นะครับว่ากำไรหรือขาดทุน นะ ฝากศรีสุวรรณจรรยาอย่าลืมไปลองตรวจสอบดูที่โฉนดเขาชอบไม่ชอบไหม นะเจ้าของเขาก็บอกเขาพร้อมไม่ตรวจสอบอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็ว่ากันไป นะ พูดแรงๆเลยอาจารย์อ๋อนะครับบางคนก็บอกให้พูดแรงบางคนก็บอกให้พูดเบาบางคนก็บอกว่าผมพูดจาหยาบคายนะผมก็ไม่รู้จะเอายังไงคือการจัดรายการทางโซเชียลเนี่ยมันก็ต้องแรงอ่ะ มันไม่เหมือนจัดรายการทีวีนะครับนี่บางคนบอกขาดทุนบางคนบอกกำไรก็ไม่รู้อะไรยังไงนะ อาจารย์หีหิ้วหน่อยครับหิ้วนะครับ บางคนบอกว่าศรีสุวรรณจรรยาไม่น่ากล้าไปตรวจสอบนะโอเคเขามีคนท้าศรีสุวรรณแล้วนะช่วยไปตรวจสอบหน่อยเห็นแก่ประเทศชาตินะ ฮอลแลนด์อะไรเนี่ยชัดเจนค่ะบุกรุกป่าบุกรุกเกาะมีหลักฐานไม่คืบหน้ายายตาเก็บเห็ดติดคุกทันที ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายคนพูดตาย นะครับ เมื่อวานผมไปศาลราชบุรีไม่ทันอาจารย์ครับรอบหน้าอาจารย์ไปอีกไหมไปครับยังไปอีกหลายรอบครับ นะครับไปเจอที่ราชบุรีก็ได้นะนี่ก็คุยไปอะไร นะครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็นะเต็มที่เลยครับอาจารย์นะทุกคนบอกให้เต็มที่ นะครับ ผมชอบรายการนี้มากติดตามทุกวันขาดทุนกำไรก็ช่วยบอกเจ้าของเงินด้วย ใช่เพราะคนที่เป็นนายจ้างลูกจ้างผมก็เป็นเจ้าของเงินเพราะส่งเงินสมทบในฐานะนายจ้าง นะครับ นะฮะว่ากันไปนะ บางคนบอกลองศิระเจนจาคะได้ไหมให้ศิระไปตรวจก็นั่นสิคุณศิระฟังแล้วช่วยไปตรวจหน่อยศรีพันวา <laughs> บางคนบอกกล้าหรือเปล่าคุณศิระ นะลองไปนะครับโอ้ยถ้าคุณศิระไปงานนี้ดังนะครับ นะดังเลยนะถ้าไปงานเนี้ย นะครับ มีเรื่องอะไรครับที่พี่น้องอยากจะทราบก็ถามมา นะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ว่ามา ถามมาได้เลยนะครับ อาจารย์ไปราชบุรีไปเจอเอ๋ไหมไม่เจอครับ นะครับ อ๋อวันนี้เห็นมีทหาร ไปจับพวกวัยรุ่นที่ไปแถวบางโพ ไปรัฐสภาหรืออะไรแล้วก็เสร็จแล้วไปถ่ายป้ายทหาร โดนทหาร3คนเข้ามาจับ ล็อกคอแล้วก็ให้ลบคลิปที่ไปถ่ายป้ายทหาร นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ มีการนำตัวไปที่โรงพักบางโพทหาร3คนก็โดนควบคุมตัวไปสุดท้ายก็ยอมรับว่านะนายสั่ง แล้วก็ออกมายกมือไหว้ ขอโทษ นะ น้องชื่อน้องฟ้าหรือไง นะรู้สึกจะชื่อน้องฟ้ามาโดนจับก็ขอโทษขอโพยไป นะครับแล้วก็จะไม่ทำกับประชาชนแบบนี้อีกน้องแล้วก็เสร็จแล้วตำรวจเขาดำเนินคดีไป นะก็ข้อหาก็กักขังหน่วงเหนี่ยวนะความผิดต่อเสรีภาพ นะครับเนี่ยข่มขืนใจให้ยอมส่งมอบ มือถือแล้วก็จะลบภาพทำไม่ได้ครับ นะเป็นทหารไม่ใช่ว่าโอ้โหอยากทำอะไรก็ทำนะแค่ถ่ายรูปป้ายทหารนะ ถ่ายรูปป้ายค่ายทหารค่ายทหารเนี่ยของใครของราชการ ราชการก็คืออะไรของประชาชน แค่ถ่ายป้ายนะป้ายเนี่ย ป้ายกองพันเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหล็อกคอเลยนะ ลบมือถือทำไม่ได้ครับเข้ามาล็อกคออาศัยอำนาจอะไรครับ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าอำนาจบาดใหญ่ก็บอกว่านายสั่งนายสั่งก็โดนครับ คดีนี้ก็เนี่ยก็ควบคุมตัวไปโรงพักบางโพก็ดำเนินคดีก็ส่งศาลทหารไปเพราะผู้กระทำความผิดเป็นทหารในราชการ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทหารนะอย่าไปทำเลยครับแค่ถ่ายป้ายค่ายทหารค่ายทหารก็สถานที่ราชการ ประชาชนก็ไปถ่ายได้ป้ายศาลยังถ่ายได้เลยผมไปยืนหน้าศาลแล้วก็ถ่าย ข้างในศาลก็ห้ามแค่นั้นนะ โอ้ถึงขนาดล็อกคอแล้วก็ ลบภาพลบอะไรไม่ได้ นะครับนะมันรุนแรงไปอ่ะ นะอย่างเงี้ยเขาต้องชู3 นิ้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำของทหารแค่บางคนวันนี้ออกมายกมือไหว้แล้วก็ดีครับก็ดีดี30 บาทอ๋อ บัตรทองยังไม่ได้ยกเลิกนะครับอย่าไปปล่อยข่าวเท็จนะ ยกเลิกเฉพาะคลินิกนะประมาณเท่าไหร่60หรือ84คลินิกที่มีการ